สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ ปีคศ 2025 ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์กิจการบทที่ 20 ข้อที่ 35 มีใจความดังนี้ ข้าพเจ้าวางแบบอย่างให้ท่านแล้วในทุกเรื่อง เพื่อให้เห็นว่าโดยการตรากตรำงานแบบเดียวกันนี้ เราต้องช่วยพวกที่มีกำลังน้อย และระลึกถึงพระวจนะของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าตามที่พระองค์ตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ พระคัมภีร์ในเช้านี้ที่เราจะมาใคร่ครวญด้วยกันนะคะ ก็ได้พูดถึงอาจารย์เปาโลได้เป็นตัวอย่างในด้านของการประกาศข่าวประเสริฐ และก็ในด้านของแบบอย่างชีวิตที่ดี เพื่อให้ผู้อื่นได้เห็นผ่านชีวิตของท่านแล้วว่าพระเยซูที่ท่านได้เชื่อเนี่ยมีลักษณะชีวิตแบบไหนนะคะ นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้วางแบบอย่างให้แล้วนะคะ และอาจารย์เปาโลก็ตั้งใจที่จะประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้กับทุกที่ที่อาจารย์เปาโลไปนะคะ และอาจารย์เปาโลก็ไม่เสียใจไม่เสียดายถ้าหากมีคนหนึ่งคนใดที่หลงไป เพราะอาจารย์เปาโลเนี่ยได้พ้นโทษแล้วนะคะ เพราะอาจารย์เปาโลได้ประกาศข่าวประเสริฐแล้วนะคะ อาจารย์เปาโลได้ทำในส่วนของตัวเองแล้วนะคะ ส่วนคนที่ได้ฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นเรื่องของเขาที่ต้องรับผิดชอบแล้วนะคะ นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ชีวิตคริสเตียนเราต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกันนะคะ ก่อนที่พระเยซูจะเสด็จขึ้นไปสู่สวรรค์นะคะ พระมหาบัญชาของพระเจ้านะคะ คือให้เราออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรานะคะ และก็ให้ถือรักษาศีลสารพัดจนกว่าจะสิ้นยุคนะคะ พระเจ้าจะเป็นผู้ที่ทรงอยู่กับเรา ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่กับเรานะคะ คือจะสอนเราช่วยเราว่าเราต้องพูดอะไรในขณะที่เราประกาศเรื่องของพระเยซูนะคะ พระองค์จะเป็นผู้ประทานความกล้าหาญให้กับเรานะคะ ไม่เพียงแค่ประกาศข่าวประเสริฐเท่านั้นนะคะ ไม่เพียงแค่เราประกาศเรื่องของพระเยซูคริสต์ให้กับคนที่ยังไม่รู้จักเท่านั้น คนที่เชื่อในพระเยซูแล้วเราเป็น พี่น้องกันในพระเยซูคริสต์เราก็ควรที่จะดูแลซึ่งกันและกันด้วยเหมือนกันนะคะก็คือในพระคัมภีร์บอกว่าเราต้องช่วยพวกที่มีกำลังน้อยในตรงนี้หมายถึงเราก็ต้องช่วยเหลือกันและกัน พี่น้องที่กำลังอ่อนแอเราก็ต้องช่วยเขานะคะไม่ใช่เราละเลยเขาเราไปสนใจแต่คนที่ไม่เชื่อไม่ใช่แบบนี้นะคะคนที่เรามีอยู่แล้วเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันด้วยเหมือนกันนะคะขอพระเจ้าที่จะทรงนำถ้าเราไม่รักซึ่งกันและกันเราก็จะไม่สามารถเป็นพระพรในด้านของการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้นะคะดังนั้นเรารักซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันและกันนะคะ เมื่อเราเห็นคนที่อ่อนแอเรา ช่วยเขาเสริมกำลังเขา อธิษฐานเผื่อเขานะคะไม่ใช่เห็นคนที่อ่อนแอแล้วก็ไปซ้ำเติม เคยบอกแล้วไม่เชื่อก็เลยเป็นแบบนี้ไง ไม่ใช่แบบนี้นะคะขอพระเจ้าที่จะเมตตาเรานำเราที่เราเองก็มีหัวใจเหมือนองค์พระเยซูคริสต์นะคะที่รัก คนบาป นะคะหมายถึงที่รักคนที่อ่อนแอรักคนที่ ไม่ได้เชื่อในพระองค์นะคะขอพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงโปรดนำพระเยซูคริสต์มา ในโลกนี้พระองค์ มาเพื่อจะทำสิ่งที่ถูกต้องมาทำตามน้ำพระทัยของพระองค์นะคะก็คือได้เป็นสะพานเชื่อมให้กับมนุษย์กับพระเจ้าได้คืนดีกันอีกครั้งหนึ่งโดยพระเยซูคริสต์ได้มาทุกข์ทรมานที่บนไม้กางเขนเพื่อชำระความผิดบาปของเราด้วยพระโลหิตของพระองค์นะคะขอพระเจ้าที่จะนำเราที่เราจะคิดถึง พระคุณของพระเจ้าที่บนไม้กางเขนที่พระเยซูทำเพื่อเราอยู่บ่อยๆเพื่อที่เราจะสามารถตระหนัก ว่าชีวิตของเราเป็นของพระองค์ เราเรียนรู้ที่จะให้ ในสิ่งที่ เรามีให้กับพระองค์ ก็คือพระคำของพระเจ้าให้ระลึกถึง ให้เราระลึกถึงก็คือการให้เป็นเหตุให้มีความสุขมากยิ่งกว่าการรับนะคะ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะ ให้เวลากับพระองค์ เราก็จะ มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะคะเพราะเราเรียนรู้ จากพระเจ้า ผ่านการ อ่านพระคำหรือผ่านอธิษฐานมีประสบการณ์กับพระเจ้านะคะนี่เป็นสิ่งที่ดีมากเลย ขอพระเจ้าที่จะนำเราเมื่อเราใช้เวลากับพระองค์มากเท่าไหร่เราจะมีชีวิตที่ยำเกรงพระองค์เราจะมีชีวิตที่ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์เราจะรู้จักพระองค์มากขึ้นเมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า กับเพื่อนมนุษย์ก็ดีด้วยเหมือนกันนะคะนี่เป็นสิ่งที่ เรา ให้เวลากับพระองค์ เพื่อที่เราเองก็จะมีความสุข และเราเรียนรู้ที่ จะมอบความสุขที่เราได้รับจากพระเจ้าให้กับผู้อื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเวลากับ ให้เวลากับพี่น้อง เราช่วยคนที่กำลังอ่อนแอโดยการใช้เวลาไปเยี่ยมเยียนเขา การที่เราจะนำคนคนหนึ่งมาถึงพระเจ้า เราใช้เวลากับเขา เพื่อที่จะนำเขามา นี่แหละค่ะเวลาเป็นสิ่งสำคัญที่เราให้ได้เรา คำถามก็คือเรายินดี เรายอมสละ ความสุขของเรา แบบนี้ให้กับผู้อื่นไหมนะคะ นี่คือคำถามที่ เรามาคิดใคร่ครวญด้วยกันนะคะถ้าเราไม่ยินดีถ้าเราไม่ยอมเราก็จะไม่ได้จิตวิญญาณของคนคนนั้นมาเราก็จะไม่สามารถช่วยคนที่ กำลังอ่อนแออยู่ได้เพราะเราไม่ได้ใช้เวลาเราไม่ได้สำแดงว่าเรารักเขาเราเป็นห่วงเขาผ่านการกระทำขอพระเจ้าเมตตาช่วยเราที่เราเองก็จะ เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้มากขึ้น เมื่อเราเป็นผู้ให้ผู้อื่นก็ได้รับความสุข จากเรานะคะ เราได้รับจากพระเจ้าแล้วเราก็เรียนรู้ที่จะแบ่งปันมอบให้กับผู้อื่น สำแดงความรักของพระเจ้าให้กับผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับ คนในครอบครัวของเรานะคะเราใช้เวลาด้วยกันกับคนที่เรารัก เราใช้เวลาไปทำกิจกรรมด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำเราเมื่อเรามีโอกาสเราก็หาเวลานะคะใช้เวลาด้วยกันเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ เมื่อมาถึงจุดหนึ่ง ต่างคนต่างก็มีหน้าที่การงานที่ต้องทำแล้วก็จะ หาเวลายากมากนะคะที่เราจะมาใช้เวลาด้วยกันกับคนในครอบครัว วันนี้ เรามีโอกาสเราก็ใช้เวลาด้วยกันนะคะเราก็ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ คนในครอบครัว ว่า ครอบครัวที่ดีเป็นแบบไหนนะคะเมื่อเราติดตามพระเจ้าเราเชื่อฟังพระเจ้า เราก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นได้ นะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำ เราที่เราเองก็จะใช้สิ่งที่เรามีไม่ว่าจะเป็นของประทานที่พระเจ้ามอบให้บางคนมีรอยยิ้มที่น่าชื่นใจ เรามอบ รอยยิ้มให้กันและกัน นะคะบางคนให้กำลังใจหนุนใจผู้อื่นเก่งเราก็ใช้สิ่งเหล่านี้นั่นแหละ ที่มอบให้กับผู้อื่น เรามอบสิ่งที่เรามีไม่ว่าจะด้านของ เราให้ด้วยใจยินดีนะคะ บางคนมีภาระใจในการให้ช่วยเหลือก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็เราใช้สิ่งที่เรามีร่วมรับใช้ด้วยกัน เราก็จะเป็น สิ่งที่ ทำให้ผู้อื่นได้เห็น ผ่าน พระเจ้าผ่านชีวิตของเรานะคะก็คือสำแดงความรักของพระเจ้าให้ผู้อื่นเห็นนะคะว่าคนที่รักพระเจ้าเป็นแบบไหนนะคะขอพระเจ้าที่จะนำ ในตลอดทั้งวันนี้นะคะที่เรามีชีวิต แห่งการให้ด้วยใจยินดีเพื่อ มีส่วนร่วมในภารกิจของพระองค์ อธิษฐานด้วยกันค่ะข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ที่หนุนใจให้เราที่จะเรียนรู้ที่จะมอบ ข่าวประเสริฐให้กับผู้อื่น และเรายินดีช่วยเหลือพี่น้องของเราที่มีกำลังน้อยหรือกำลังอ่อนแอเราจะเสริมกำลังเขาเราจะช่วยเขาผ่านคำอธิษฐานหรือผ่านการเยี่ยมเยียนขอพระเจ้าที่จะนำเราที่เราเองก็จะ ให้ในสิ่งที่เรามีต่อพระเจ้าและก็ช่วยเหลือคนของพระองค์เป็นการสำแดงให้เขารู้ว่าพระเจ้ารักเขาพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงโปรดนำช่วยเหลือ ทุกวันนี้เราใช้สิ่งที่เรามีให้ผู้อื่นเพื่อที่ผู้อื่นก็จะได้รับความสุขผ่าน ชีวิตของเรา ผู้อื่นก็จะได้เห็นพระเจ้าผ่านชีวิตของเรา อธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ที่พระเจ้าจะ เมตตาช่วยเราที่เราเองก็จะมีส่วนในภารกิจของพระองค์มากขึ้นมากขึ้นอธิษฐานขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน